ในวันนี้นะคะสืบเนื่องมาจากการดำเนินโครงการศึกษาสร้างการรับรู้แก่ประชาชนและคณะนักข่าวนะคะ เพื่อรายงานผลการดำเนินโครงการและประชาสัมพันธ์
ท่านเลยนะครับ ในข้อเสนอแนะถ้า ในประเด็น ในเรื่องของ ฝายชะลอน้ำนี่นะครับเมื่อเมื่อก่อนนี้เขา
ที่เราทำกันนะครับเป็นสิ่งที่ทางพื้นที่นะครับที่เราได้เสนอมาทั้งหมดสามร้อยสามสิบเก้าโครงการ มีผ่านจากกรมชลประทานเนี่ยให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับที่จะให้ไม่ต้องมาติดขัดในเรื่องของงบประมาณนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
โครงการมั่นใจว่าจะสามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านมหิวงศานะคะท่านผู้อำนวย
กรมชลประทานนะครับ ก็จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เรื่องของการ ศึกษาของ ตัวอ่างเก็บน้ำแม่ประไผ่นะครับ โครงการนี้เราได้ศึกษา อี ไอ เอ แล้วเสร็จนะครับ แล้วก็ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการนะครับ โครง
ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเคยกับพระพันปีหลวงนะครับท่านเคยเสด็จมาที่บริเวณแห่งนี้นั้นจึงเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่เราจะได้สาน ต่อนะครับแนวพระ อันเนื่องมาจากพระราชดำริในวันนี้ สำหรับอำเภอ
เธอนะครับที่ ได้กรุณามาเป็นประธานในการเปิดวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง โรงเรียนด้วยนะครับที่ได้จัดการแสดงที่น่ารักนะครับของเด็กๆลูกๆหลานๆมาให้พวกเรามาจากกรุงเทพมหานครได้ชม
โรงเรียนบ้านไร่งูดอีกหนึ่งชุดนะคะและบรรยายสรุปโดยท่านรองอธิบดีกรมชล นะคะ ซึ่งทางคณะผู้สื่อข่าวนะคะจะทำการลงทะเบียนนะคะ
ที่เราอยู่อำเภออะไร เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ตาก